คนจะรู้จักปันบุญในฐานะเว็บไซต์รับเงินบริจาคออนไลน์นะคะ แต่จริงๆ เราไม่ใช่แค่นั้น ปันบุญเป็น total solution ที่ช่วยเรื่องการบริหารจัดการเกี่ยวกับเงินบริจาคให้กับมูลนิธินะคะ เพราะว่าปันบุญเนี่ยสามารถรับเงินบริจาคได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น credit card คิว อาร์ แล้วก็ Rabbit Line Pay นะคะ นอกจากนั้นปันบุญยังช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการเอกสาร ซึ่งเป็นปัญหาหลักๆของมูลนิธิ ปันบุญเป็นโปรเจกต์ที่เรามีความภาคภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าเกิดจากไอเดียเล็กๆ แล้วก็เป็นไอเดียที่เราอยากจะเอาดิจิทัลเทคโนโลยี เข้ามาช่วยให้กลุ่มมูลนิธินะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่กำลัง underserve แล้วก็อยู่ใน stage ที่ declining เพราะว่าผู้บริจาคหน้าใหม่เนี่ยไม่สามารถเข้าหามูลนิธิได้ จะบริจาคทีก็ต้องเดินทางนะคะไปบริจาคแล้วก็ผู้บริจาคหน้าเก่าก็ลดลงทุกทีค่ะ
ที่ ttb Spark เนี่ยนะคะเราก็ยึดหลักการของ Challenge Status Quo สำหรับโปรเจกต์นี้เราก็ Challenge กันเยอะมากๆเลย เพื่อให้ทุก Stakeholder เนี่ยได้ประโยชน์สูงที่สุดค่ะ ในมุมธนาคารนะคะ ลูกค้ากลุ่มมูลนิธิเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ไม่มีคนเข้าไปดูแล แล้วก็เรายังไม่มีโซลูชันให้เขานะคะ เราจึงอยากเข้าไปศึกษาว่าจะมีpain point ไหนที่ Spark จะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ ในฝั่งมูลนิธินะคะ เราก็อยากจะช่วยมูลนิธิขนาดเล็กที่ไม่มีช่องทางประชาสัมพันธ์หรือ raise fund ได้ด้วยตัวเองค่ะ ส่วนมูลนิธิขนาดใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะได้มีโอกาสเข้าถึงกลุ่มผู้บริจาคใหม่ๆ ที่ใช้ช่องทางดิจิทัลเป็นหลักค่ะ ในฝั่งผู้บริจาคนะคะ เราก็อยากให้เขาเข้าถึง Foundation of Choice ให้เขาเข้าถึงมูลนิธิที่อยากจะทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ออพอไอเดียเราเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆนะคะหลังจากเราไป identify pain จากทุก stakeholder เนี่ยทีมเราก็ตกลงกันว่าเราจะเปลี่ยนการทำบุญเดิมๆให้เป็นเรื่องง่าย ให้ทุกคนทำได้ทุกที่ทุกเวลาโดยใช้ดิจิทัลเข้ามาช่วยนะคะ ด้วยการทำงานแบบ Agile นะคะที่ Business I กับ ไอ ที เนี่ยทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนะคะ เพียงสัปดาห์เดียวเราก็ได้prototype ออกมา test ลองผิดลองถูกกับมูลนิธินะคะ ผ่านไป สาม เดือนเราก็ได้ปันบุญเวอร์ชันแรกออกมา เพียงเดือนแรกนะคะ ก็มีมูลนิธิมากกว่า สี่สิบ มูลนิธิมาร่วมปันบุญกับเราค่ะ
เรา launch ปันบุญมาทั้งหมด สาม ปีแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรามีมูลนิธิที่อยู่บนปันบุญทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ มูลนิธินะคะ แล้วก็มีผู้บริจาคเงินออนไลน์อยู่บนปันบุญทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย รวมเป็น transaction ทั้งหมดสูงขึ้นประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์จากปีแรกจนถึงปีที่ สาม สุดท้ายเงินที่ผ่านปันบุญทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ สองร้อย ล้านบาท ก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของทีมงานทุกคนนะคะ ที่ได้มีโอกาสสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมไทยค่ะ
ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น